คลิปนี้จะเป็นการสาธิตการนำข้อมูลจากชีต Data เฉพาะที่มีการระบายสีไปไว้ในไฟล์ใหม่ ซึ่งเราจะต้องสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาก่อน แล้วค่อยนำข้อมูลเฉพาะที่ระบายสีไปวาง เรามาเริ่มกันเลยครับ กดแป้น Alternate F11 นะครับ เพื่อเปิดหน้าต่าง VBE จากนั้นเข้าเมนู Insert เลือก Module ครับ Procedure ของเราจะให้ชื่อว่า Copy Data นะครับ Sub Copy Data ตัวแปรของเราจะมี 4 ตัวนะครับ ก็คือ dim r as range nb as workbook ครับ dim tb as workbook ครับ c as long ซึ่งตัว r นั้นก็จะเป็น range นะครับ เราจะใช้ loop เข้าไปใน sheet data loop เข้าไปยังเซลล์แต่ละเซลล์นะครับ nb ก็คือเป็น workbook ใหม่ที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ TB เป็น workbook ปัจจุบัน ส่วน C เป็นค่าสีที่เราจะใช้เทียบนะครับ โดยค่าสีนั้นเราจะใช้เซลล์ A1 ของ Sheet Data นั้นเป็นตัวเทียบว่าถ้าค่าสีไม่เท่ากับค่าสีในเซลล์ A1 เราก็จะเก็บไปที่ไฟล์ใหม่ ตอนนี้เรามากำหนดค่าให้กับตัวแปรของเราซะก่อนนะครับ ก็คือ set nb นะครับ เท่ากับ workbook จุด add ครับ ก็จะเป็นการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา และก็กำหนดค่าให้กับตัวแปร tb เป็นไฟล์ปัจจุบันนะครับ set tb เท่ากับ this workbook ครับ จากนั้นเราก็จะมา loop เข้าไปยังไฟล์ปัจจุบันนะครับ sheet data with tb จุด sheet data end with เมื่อไปยังไฟล์ปัจจุบัน sheet data แล้วนะครับ เราจะกำหนดค่าสีขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะใช้ในการเปรียบเทียบ ค่าสีของเราก็คือตัวแปร c นั่นเองนะครับ c เท่ากับจุด range a1 จุด interior จุด color นะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่าสีปัจจุบันที่เราจะใช้เปรียบเทียบ เนื่องจาก A1 นั้นไม่มีสีใดๆนะครับ เราจะใช้ค่านี้เป็นการเปรียบเทียบว่า ถ้า range ต่างๆนะครับ มีค่าสีไม่เท่ากับค่าสีใน range A1 เราก็จะเก็บข้อมูลนั้นไปไว้ในไฟล์ใหม่ จากนั้นนะครับเราก็จะ Copy หัวคอลัมน์ของ Sheet Data ไปไว้ที่ไฟล์ใหม่ก่อนนะครับ จุด range A1 ถึง C1 จุด Copy นะครับ Copy ไปไหน Copy ไปที่ nb จุด sheet 1จุด range A1 อันนี้เป็นการ Copy หัวคอลัมน์ นะครับ ก็คือมี number มี product name แล้วก็มี group ไปที่ไฟล์ใหม่ จากนั้นนะครับเราก็จะ loop เข้าไปยังแต่ละเซลล์ในชีต Data เพื่อที่จะเช็คว่ามีค่าสีไหม ถ้ามีค่าสีเราค่อย Copy ไปนะครับ For each r in จุด range a เริ่มที่ a2 จุด range a and จุด rows จุด count จุด n xl up next r จากนั้นเราก็จะมาเช็คค่าสีกันนะครับ ว่าค่าสีในเซลล์ปัจจุบันที่เรา loop เข้าไปนั้นมีค่าเท่ากับค่าสีที่เราเก็บไว้ในตัวแปร C หรือไม่นะครับ If r จุด interior นะครับ จุด color ต้องเช็คว่าไม่เท่ากับนะครับ ไม่เท่ากับ c then end if คือถ้าไม่เท่ากับค่าสีที่เราเก็บไว้ในตัวแปร c แล้วนะครับ เราจะนำค่านั้น ไปวางในไฟล์ใหม่นะครับ R จุด resize ต้องขยายขอบเขตของตัวแปรซะก่อนนะครับ ว่าให้มีขนาด 3 คอลัมน์นะครับ จุด copy copy ไปที่ nb นะครับ จุด sheet 1 จุด range a นะครับ and จุด rows จุด count จุด n xl up จุด offset 1 0 โค้ดของเราก็จะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองรันโค้ดกันดูนะครับ คลิกไปที่เซลล์ใด ๆ ที่มีโค้ดนะครับ จากนั้น กดปุ่ม F5 หรือคลิกที่ปุ่ม Run นะครับ แล้วสังเกตดูผล ตอนนี้เมื่อคลิกปุ่ม Run แล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์ใหม่พร้อมกับข้อมูลเฉพาะส่วนที่มีสีเท่านั้นนะครับ เรามาลองกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ โดยเราไปเปลี่ยนสี เป็นบรรทัดนี้นะครับ บรรทัดที่ 6 นี้เราจะไม่เอาสีนะครับ เราจะ Copy สีจากเซลล์อื่นที่เป็นเซลล์ที่ไม่มีสีนะครับ มาวางทับ จากนั้นเรา Alternate F11 เพื่อจะไปเปิดหน้าต่าง VBE ขึ้นมาแล้วรันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะดูว่าลำดับที่ 6 นั้นนะครับ ถูกนำไปวางหรือไม่นะครับ คลิกรันนะครับ จะพบว่าลำดับที่ 6 ไม่ถูกนำมาวางเพราะมันไม่มีสีนะครับ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ